เปิดภาพล่าสุดบี้สุกฤษฎิ์หลังอยู่ต่างจังหวัดหยุดรับงานในวงการบันเทิง เป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มมากความสามารถและมีแฟนคลับติดตามหลักล้านเลยก็ว่าได้สำหรับบี้ สุกฤษฎิ์แม้ว่าในตอนนี้จะหยุดรับงานในวงการบันเทิงไปสักพักและผันตัวให้กับพุทธศาสนา ซึ่งแฟนคลับหลายคนบ่นคิดถึงล่าสุดวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บี้ ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองนั่งร้อยมาลัยดอกดาวเรืองด้วยความตั้งใจโดยโพสต์นี้บี้ระบุแคปชั่นว่า รับดาวเรืองสักพวงไหมจ๊ะหลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปและต่างมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายอาทิ เป็นทุกอย่างจริงๆยกเว้นนักร้อง ซี เอฟ คนร้อยได้มะเยยะคิดถึงเสียงหัวเราะของน้องบี้ค่ะรับงานบ้างนะคิดถึงค่ะชอบพ่อดอกมะลิที่สุดฉันเป็นไอดอลฉันเป็นไอดอลเธอจะเปลี่ยนอาชีพแล้วใช่ไหมนักร้องไม่เป็นแล้วเนอะ